สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ไฝทอง Channel ที่น่ารักทุกท่านค่ะมื้อนี้วันที่ สิบหก สิงหาปี หกหก ค่ะแม่ไฝสิพาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์บ้านพักหมอลำเสียงวิหคมาเบิ่งบรรยากาศบ้านพักหมอลำเสียงวิหคมื้อนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่ค่ะพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่หน้าบ้านพักเนาะค่ะเนาะ บ้านพักหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะยายไฝสิพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะว่าพระเจ้าก็สร้างโดมไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะเนาะไทยเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งทางช่อง YouTube ค่ะ เลยค่ะพี่น้อง คือมาตตลาดติแม่ ค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ ตอนนี้กำลังมาลืมบึมบั่มอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ป๊าดมาอลังการทบานีผูกเทพื้นเรียบร้อยแล้ว คุณน่ะพี่น้องหลังคาก็แล้วแล้วเด้อค่ะ หลังคาก็เสร็จแล้ว ได้หยังกินแม่ตาม จ้า โอ้ย สู่ๆเด้อแม่ครัวก็ได้ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ กำลังเทพื้นค่ะพี่น้อง สวยงามน่าอยู่มากเลยค่ะ แล้วบางเนี่ย <coughs> ต่อไปนี้ก็สิบ่เละบ่แฉะอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศภาพรวมในบ้านพักหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง เป็นไฝไทยมาฝากมาตอนพี่น้องทางช่อง YouTube ไฝทอง Channel เนาะค่ะเนาะพี่น้องทางช่อง YouTube ก็อย่าถิ่มอย่าป๋าแม่ไฝเด้อเบิ่งให้คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งให้แม่ไฝคือเก่าเนี่ยเด้อ ช่วงออกงานแม่ไฝก็สิลงคลิปไปพี่น้องเบิ่งทีๆบ่อยๆกว่านี้อยู่ดอกค่ะช่วงนี้ก็ คือว่าล่ะเนาะเป็นช่วงซ้อมอยู่ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็สิไปทาง เพจหลายกว่าเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านพักหมอลำเสียงวิหคค่ะ ตอนนี้บอสเพิ่นก็เอาโต๊ะเอาเก้าอี้ลงให้น้องๆไปทานั่งกินข้าวคุณ ฟังละหลายโต๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ใน อยู่ในเอ่อ สตูกับกำลังซ้อมเต้นค่ะพี่น้องช่วงนี้เพิ่นสงวนลิขสิทธิ์เพิ่นบ่ให้เขาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นช่วงที่เขายังซ้อมเต้นกันอยู่นะคะเพิ่นยังบ่ทันได้อนุญาตให้ถ่ายคลิปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขันย่ามเพิ่นอนุญาตได้แม่ไฟสิถ่ายฝากเป็นนบตอนพี่น้องเด้อค่ะเด้อบรรยากาศการซ้อมค่ะ